รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชุมชน
บลจ.กรุงศรีสอบถามข้อมูลกองทุนรวม แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด
น้ำพระราชหฤทัยจากในหลวงเพื่อปวงชนชาวไทย East Water และประสบนิกรชาวไทย สำนึกในน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ท่านทรงงานด้วยพระวิริยะอุตสาหะเพื่อพัฒนาทรัพยากรน้ำสมกับพระราชมัญญาพระบิดาแห่งการจัดการทรัพยากรน้ำดังนั้นคนไทยควรใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชุมชน
ปลายปีจะลงทุนใน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ไว้ลดภาษีกองทุนไหนดีอ่ะ
ก็ลงกองทุนเดิมที่ซื้อปีที่แล้วไง
ผลตอบแทนดีเหรอ
เออไม่รู้สิ
อ้าว
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ของทุกที่ให้คุณลดภาษีเหมือนกัน แต่ให้ผลตอบแทนต่างกัน ก่อนลงทุนปีนี้ดูผลตอบแทนที่ผ่านมาและพิจารณาให้ดี แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ของบลจกรุงศรีให้คุณได้ลดภาษีพร้อมโอกาสรับผลตอบแทนที่ดี สอบถามข้อมูลกองทุนและโปรโมชั่นโทรบลจกรุงศรี ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนลงทุน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุล พบกันทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทางคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ทาง Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรกันดีฮะเนี่ย
อ๋อโอ้โห
ฮ่องกงกำลัง
ก็ฮอตสุดฮอตแล้วตอนนี้
แต่เราก็พูดเรื่องฮ่องกงมาสองวันแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็วันนี้ขอเปลี่ยนไปนิดนึง
อืม
นะครับ เพื่อที่จะให้เราเข้าใจถึงระบบการเงินหรือว่า คู่ปรปักษ์
โอ้แต่วันนี้เป็นวันสำคัญของจีนเลยนะวันชาติของเขาปีที่หกสิบห้า
อืม
หลังจากสาสถาปนาเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีน
อืม ครับ เอาไว้ วันอาทิตย์เราก็คุยกันเรื่องจีนหน่อยได้ไหมอ่า
นะ ก็น่าจะโอเค
ก็ดีครับ
พูดกันยาวเลย
แต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องรัสเซีย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อรัสเซียขณะนี้นะครับมีการเตรียมพร้อมนะครับโดยเฉพาะยิ่งทางด้านการเงินนะครับเพื่อที่จะให้ระบบการเงินของรัสเซียเนี่ยเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นจาก
อืม ค่ะ
ระบบการเงินที่ทางโลกตะวันตกวางเอาไว้
ค่ะ
ทั้งนี้เนื่องจากที่เราคุยกันมาตลอดในรายการนะครับว่าขณะนี้เนี่ย จาก กรณีวิกฤตของยูเครนเนี่ยทำให้ทั้งสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการ
ค่ะ
sanction มีการบอยคอตหรือว่าคว่ำบาตรทางด้านเศรษฐกิจการเงินการทูต
อืม
การเมืองการทหารทุกอย่างรัสเซียนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า
ค่ะ
กำลังโดดเดี่ยวรัสเซียเพื่อที่จะบีบ ให้เศรษฐกิจของรัสเซียนี่อ่อนแอจนกระทั่งรัสเซียเกิดวิกฤตการเมืองภายในและรัสเซียไม่สามารถ
ค่ะ
ที่จะผงาดขึ้นมาท้าทาย อำนาจของ โลกตะวันตกได้
ก็รู้สึกได้ผลในระดับหนึ่งเพราะว่ารัสเซียเองเศรษฐกิจนี่ก็สะบักสะบอมมากจากที่คิดว่าจะโตได้ประมาณสัก
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้บางทีเนี่ยอาจจะติดลบด้วยซ้ำแต่ว่าทุกอย่างมันจะเป็นบุมแมลงกลับเพราะว่ารัสเซียไม่ใช่เป็นฝ่ายที่จะยอมให้ถูกกระทำ
ครับ ครับ
รัสเซียโต้กลับ
ครับ
แล้วก็มีการเตรียมตัวอนาคตตัวเองไว้แล้วด้วย
ครับที่น่าสนใจคือนายอังเดรคอสตินนะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
ผู้นำของธนาคารอันดับสองของรัสเซียนะครับชื่อว่า
ค่ะ
วี ที บี ได้ให้สัมภาษณ์ Russia Today สื่อของรัสเซียนะครับน่าสนใจว่า
อืม
ภายในระยะเวลา สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยก็คงจะพอเพียงนะครับสำหรับรัสเซีย
ค่ะ
ที่จะ เปลี่ยนแปลงระบบการเงินของตัวเองนะครับ
ค่ะ
เข้าไปสู่รูเบิล หมายถึงว่าการทำธุรกรรมทางด้านการเงินระหว่างประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาวางรากฐานไว้เรียบร้อยแล้วขอเวลา สองถึงสาม ปี
อืม
ก็จะเสร็จสมบูรณ์
เขาเรียกว่าระบบการชำระบัญชี
อืมการชำระเงิน
ทางการเงินค่ะ
payment system
จ้ะ บัญชีและการเงิน
ครับ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยทุกๆประเทศทั่วโลกครับรวมทั้งประเทศรัสเซียหรือว่าจีนหรือประเทศทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
เวลาทำธุรกรรมทางด้านการเงินเนี่ยมันเข้าไปสู่ระบบการชำระเงินที่
อืม
อิงกับดอลลาร์
ค่ะ
หรือไม่ก็ยูโรหลักๆนะครับ
ค่ะ
แต่ณขณะนี้เนี่ยทางรัสเซียเนี่ยถูกอเมริกาบอยคอตขนาดนี้ก็เลยต้องหาทางหนีที่ไล่ด้วยการสร้างระบบ
ค่ะ
international settlements ของตัวเองขึ้นมาก็คือระบบการ
ค่ะ
ชำระเงินโอนเงิน
อืม ค่ะ
นะ การทำธุรกรรมอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยให้เข้ากับสอดคล้องกับรูเบิล
อืม ค่ะที่จริงทุกวันนี้เนี่ยโลกการเงินเนี่ยเขาชำระมีระบบการชำระเงินเนี่ยผ่าน สวิฟต์
อืม
ใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้ที่อังกฤษเสนอว่าให้ แซงชั่นรัสเซียโดยการไม่ให้เข้ามาสู่ในระบบนี้เลย
อืมค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะครับ
ค่ะ
Swift คืออะไร Swift ก็คือระบบ Data นะครับระบบศูนย์ข้อมูลการชำระเงินการโอนเงินอะไรทุกอย่างทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่บรัสเซลส์
ค่ะ
ประเทศเบลเยียม การทำธุรกรรมการเงินทุกอย่างเนี่ยต้องผ่านท่อตรงนี้อันนี้เหมือนท่อหลักนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นท่อหลักเลย ทีนี้ถ้าหากว่ารัสเซียโดนตัดจากท่อนี้ เหมือนกับที่อิหร่านโดน
ค่ะ
แน่นอนเลยนะครับ แบงก์ของรัสเซียต่อไปเนี่ยจะเปิด แอล ซี ไปที่ลอนดอนแฟรงก์เฟิร์ต นะฮะหรือ มายัง บางกอก
ค่ะ
หรือฮ่องกงทำไม่ได้นะครับเพราะว่า
อืม
ระบบ SWIFT เนี่ยเขาเขาไม่ให้ผ่าน
ค่ะ
ท่อถูกปิด เพราะฉะนั้นเองรัสเซีย
อืม
กลัวสิ่งนี้มากที่สุดนะครับ
อืม
เพราะว่าจะทำให้ระบบการค้า
ค่ะ
ระบบการชำระเงินของรัสเซียเป็นง่อยขึ้นมาทันที
ค่ะ
ก็เลยมีการเตรียมการนะครับ แล้วก็ทางรัสเซียรู้แล้วฮะว่าความสัมพันธ์
อืม
ของตัวเองกับโลกตะวันตก
ค่ะ
มาถึงจุดที่เขาเรียกคำว่า a point of no return ก็คือมาถึงจุดที่ว่าไม่มีทางหวนกลับมาแล้ว
อืม ค่ะ
เหมือนคู่รักอ่ะ เหมือนสามีภรรยากันน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะ
ต้องอย่าขาดกันเด็ดขาดแล้ว <chuckles>
<laughs> มีความสัมพันธ์กันมานาน
ค่ะ
เสร็จแล้วมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยแหมมันอยู่กันไม่ได้คุณวัชรา
ค่ะ
ก็ถึง
ค่ะ
a point of no return คือต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาล
อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ หรือยังไงก็ตาม ท้ายสุดมาก็ต้อง ลง
ค่ะ
รายชื่อตัวเองเซ็น
อืม
ใบหย่า
มันเป็นอย่าง
อันนี้ก็เหมือนกัน
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าทางมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วรัสเซียเนี่ยเคยมีเป้าหมายว่าจะทำให้รูเบิลเนี่ยเป็นสกุลเงินสากลอีกสกุลเงินเป็น
ครับ
international currency เหมือนกัน
อืม
เพราะถ้าเผื่อว่า เกิดทางฝั่งตะวันตกเนี่ยบล็อกกันแบบนี้เนี่ยเท่ากับปิดทางไม่ให้รูเบิลเกิดเลย
อืม อืม ใช่ ปิดทางเลยนะครับเพราะว่าทางสหรัฐอเมริกายังคงต้อง
ค่ะ
ปกป้อง ดอลลาร์ ปกป้องยูโรปกป้องปอนด์
ค่ะ
แล้วก็ปกป้องเงินเยนด้วยนะ นี่คือสี่สกุลหลักของโลกนะครับ
ค่ะ อืม
จะมาให้รูเบิลหรือว่าเงินหยวนของจีนมาท้าทายไม่ได้ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ทางนายคอสตินนะครับของ วี ที บี ธนาคาร วี ที บี นะครับของรัสเซียเนี่ยก็บอกว่า เขาก็ไปดูประสบการณ์ที่อิหร่านเจอมาอิหร่านเนี่ยเจอทางโลกตะวันตกเนี่ย
ค่ะ
sanction มาตลอดเนื่องจากว่ากล่าวหาว่าอิหร่านเนี่ย
อืม ค่ะ
พัฒนา เทคโนโลยีทางด้าน
พวกนิวเคลียร์ค่ะ
นิวเคลียร์ อิหร่านบอกว่าพัฒนานิวเคลียร์มาเพื่อใช้สำหรับพลังงานนะเพื่อสันติ
ค่ะ
แต่ตะวันตกบอกไม่เชื่อ บอกว่าอิหร่านนี่แอบทำ อาวุธนิวเคลียร์อยู่
ค่ะ
ก็เลยมีการ sanction อิหร่าน จริงๆแล้ว พวกตะวันตกเนี่ยอยากจะได้น้ำมันของอิหร่าน อิหร่านไม่เปิดให้ก็เลย
ค่ะ
ก็เลยหาเรื่องนะครับเอาพูดกันตรงๆนะ ทางรัสเซียนะครับ
ค่ะ
คอสตินบอกว่าถ้าดูจากประสบการณ์ของอิหร่านแล้วจะเห็นชัดเจนว่าการ sanction ไม่ให้ผ่านระบบ SWIFT เกิดขึ้นเมื่อ การ sanction ทุกอย่าง บรรลุเป้าหมายแล้ว
ค่ะ
คือหนึ่ง sanction ทางด้านการเมือง สอง sanction ทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
สาม sanction ทางด้านวัฒนธรรมไม่ให้ไปมากัน
ค่ะ
สี่ sanction ทางด้านการทูต
อืม
ทุกอย่างพอ sanction ครบปุ๊บอันสุดท้ายมาเพื่อจะปิดเกม
ค่ะ
ก็คือการ sanction ทางระบบการเงินคือระบบ SWIFT
ค่ะ
ไม่ให้แบงก์อิหร่านสามารถทำธุรกรรม กับแบงก์ข้างนอกได้
อืม
ทุกคนทราบดีนะครับ เปิด แอล ซี ไม่ได้
ค่ะ
เปิด บัญชีแบงค์ไม่ได้ นะครับโอนเงินระหว่างประเทศไม่ได้
ค่ะ
ระบบเศรษฐกิจก็เป็นง่อยทันทีนะครับ
ค่ะเพราะว่าจริงๆอันนี้เราต้องยอมรับเลยว่ารัสเซียในระยะหลังเนี่ยเขาเติบโตขึ้นเยอะแล้วก็เรียกว่ามีเงินมากขึ้น
อืม
เพราะว่าเขาสามารถที่จะขายพลังงานขายขายน้ำมันขายแก๊ส เพราะฉะนั้น เขาก็สามารถที่จะไปลงทุนนอกประเทศแต่ถ้ามาบล็อกกันแบบนี้เนี่ยก็อย่างที่คุณอนงบอกตั้งแต่ต้นว่าเท่ากับว่าจะกีดกันรัสเซียเนี่ยออกจากประชาคมเศรษฐกิจของโลก
อืม
เพราะรัสเซียเนี่ยไม่มีทางอยู่เฉยแล้วโดยเฉพาะประธานาธิบดีปูตินนี้รู้สึกจะ ค่อนข้างจะก้าวร้าวเป็นพิเศษด้วย <laughs> ไม่กลัวใช่
ไม่กลัว มีข่าวไม่กลัวครับ
ค่ะ
ที่ทางรัสเซียก็บอกว่าไม่เข้าใจ กำลังจะบล็อกไม่ให้รัสเซีย
ค่ะ
ทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยผ่านระบบ สวิฟต์ ได้แล้วตอนนี้ก็จะบอกให้รัสเซียนี่มีให้ความร่วมมือทางด้านการต่อสู้กับทาง
อืม ค่ะ
terrorism หรือการก่อการร้าย
ค่ะ
หรือว่าให้มีการลดอาวุธนิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยบอก
ค่ะ
จะให้ความร่วมมือได้ยังไงในเมื่อคุณ ทำกับเราอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ทางนายคอสตินเนี่ยก็บอกว่าการที่รัสเซียจะเอาระบบอื่นมาแทนระบบ สวิฟต์ เนี่ยเขาบอกว่าไม่ยากเลยนะเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าขณะนี้มีระบบ ที่วางเอาไว้แล้วที่ธนาคารกลางของรัสเซียได้ได้ทำ
ค่ะ
กับธนาคารกลางของประเทศอื่นๆและระบบแบงก์อื่นๆมีการเทสระบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าถ้าหากว่าจะต้อง
อืม อา ค่ะ อืม
สวิตช์ไป นะไปสู่ระบบใหม่ที่วางไว้แล้วเนี่ยทำได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วคือรัสเซียเขาก็ รู้นะ
อืม
ว่า ว่าจะต้องเป็นอย่างไรว่า
ค่ะ
ต่อไปเนี้ย เขาก็คงจะค้าขายกันกับยุโรป
อืม
กับสหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นไม่ได้แล้วเพราะญี่ปุ่นก็
ค่ะ
ร่วมมือนะในการแซงชั่นรัสเซีย
ค่ะ ใช่
รัสเซียต่อไปจะอยู่ได้ก็คือต้องค้า กับ กลุ่มประเทศที่ เคยอยู่ในอาณัติของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ในเอเชียกลางนะครับ
ค่ะ อืม
อุซเบกิสถานเนี่ย
ค่ะ
เจกิกิสถานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
รวมทั้งจีน
ค่ะ
กลุ่มประเทศบริกส์นะฮะอินเดียบราซิล เซาท์แอฟริกาและประเทศเกิดใหม่
ค่ะ
รวมทั้ง ผมมองไปข้างหน้าเลยนะอาเซียนของเราด้วยนะครับต่อไปเนี่ย
อืม
หนีไม่พ้น
ค่ะ
ที่ทาง ทีมหมีขาวจะต้องยกทัพมาเคาะประตู
ค่ะ
ขอเจริญสัมพันธไมตรี
อืม
เพราะฉะนั้นเองเราก็เตรียมตั้งรับดี
แต่ แต่มันรู้สึกว่าเอ๊ะประเทศทางแถบเอเชียโดยเฉพาะอาเซียนเนี่ยยังกลัวๆรัสเซียอยู่นะ
ๆครับ
เพราะฉะนั้นถ้ารัสเซียเนี่ยจะมาทางภูมิภาคนี้จริงเนี่ยรัสเซียต้องมีผู้ช่วย
อืม
แล้ว รัสเซียเองเนี่ยก็เคยเปรยมาตลอดว่า ผู้ช่วยแล้วอาจจะเป็นผู้ช่วยเขาได้ดีที่สุดแล้วก็ที่เขาจะเปิดประตูการค้าการลงทุนและการเงินมากที่สุดก็คือกลุ่มบริก
อืม อืมครับ
ล่าสุดเนี่ย รัฐมนตรีคลังเนี่ยของรัสเซียให้สัมภาษณ์เมื่อเมื่อไม่นานนี้นะบอกว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยบริกส์เนี่ยมาร่วมมือกันเถอะ พันธบัตรที่ถือในรูปดอลลาร์เนี่ยเปลี่ยนมาลงทุนเป็นพันธบัตรของบริกส์ดีกว่า
อืม อืม
นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ทุกประเทศที่อยู่ในบริกส์เนี่ยถือพันธบัตรของสหรัฐอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านล้านใน reserve เนี่ย
อืม
ทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะลดบทบาทของดอลลาร์ให้มันหายไป
อืม
ความจริงอยากจะบอกว่าเขาอาจจะบอกว่าให้ทิ้งทั้งหมดเลยดีไหม <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ
อืม
แต่ว่าค่อนข้างที่จะก้าวร้าวคำพูดของรัฐมนตรีคลังของรัสเซีย
อืม ครับ สถานการณ์ความตึงเครียดนะครับระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะ ฮีทมากๆคือร้อนมากๆนะครับคล้ายๆกันกับช่วงปี
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะสมัย ประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับกับนิกิตา
ค่ะ
คุเชฟนะครับของรัสเซียที่มีการเผชิญหน้ากัน ในวิกฤตการณ์นิวเคลียร์
ค่ะ
คิวบานะครับที่ตอนนั้นเนี่ยมีข่าวว่าทางรัสเซียเนี่ย ขนขีปนาวุธนิวเคลียร์มามาติดตั้งที่คิวบาหวังที่จะจ่อ
อืม
จ่อฟลอริดานะครับจ่อสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางประธานาธิบดีจอห์น
ค่ะ
เอฟ เคนเนดีถึงกับขู่รัสเซียกลับนะครับบอกว่าถ้าไม่ถอนเขาจะกดปุ่มนิวเคลียร์นะรบกันนะ
ค่ะ อืม <chuckles>
ไปมาทางรัสเซีย
ค่ะ
ยอมที่จะ ถอน
อืม
อาวุธนิวเคลียร์ออกจากคิวบา
ค่ะ
โดยมี เงื่อนไขว่า สหรัฐอเมริกาต้องไม่แตะต้องคิวบาปล่อยให้คิวบาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์อย่างนี้
อืม ค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาเราต้องเห็นไหมฮะฟิเดลคาสโตรหลังจากนั้นมาก็
อืม
ดูแลคิวบามาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์เป็นปิดประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้แตะต้อง ตอนนี้ก็สถานการณ์เหมือนกับจะมีการเผชิญหน้ากันทางด้านนิวเคลียร์อย่างนั้นหรือเปล่านะครับถ้า
ค่ะ
ดูไปแล้วมันคล้ายๆอย่างนั้นนะครับแต่ว่ารูปแบบอาจจะ
อืม
กว้างมากไปกว่านั้นอีกนะครับ แล้วก็ลึกลงไปกว่านั้นอีก ลองมาฟังคำสัมภาษณ์ของรองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียนะครับนายดิมิทรี
ค่ะ
โรโกซินดูนะครับ เขาบอกว่าขณะนี้ทางรัสเซียได้เตรียมพร้อม กองทัพเรือดำน้ำนิวเคลียร์
อื
ฟังชัดๆนะครับ
ค่ะ
รัสเซียเตรียมพร้อม กองทัพเรือดำน้ำนิวเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง สามารถที่จะยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ ไปยังประเทศใดก็ได้
อืม
ไปยังทวีปใดก็ได้
อืม
ถ้าหาก รัสเซีย มีความ รู้สึกว่า ศัตรูหรือว่าผู้รุกราน ต้องการที่จะมาทำร้ายหรือว่ามาทำให้ผลประโยชน์ของรัสเซียเสียหาย
อืม อืม
โอ้โห
เป้าคือใคร
พูดชัดเจนไหม คือรัสเซียขู่กับ
ค่ะ
เป้าก็คือชัดเจนนะครับกลุ่มประเทศเนโต
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
กลุ่มประเทศเนโตเพราะว่าทางรัสเซียเนี่ยมีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าขณะนี้เขาจะเปลี่ยนด็อกทริน
ค่ะ
หรือว่าเปลี่ยน เป้าหมายของการของนโยบาย
ค่ะ
กลาโหมหรือว่านโยบายความมั่นคงเขาใหม่
อืม ค่ะ
โดยจะระบุลงไปชัดเจน ว่า กลุ่มประเทศเนโตยี่สิบแปดประเทศ
ค่ะ
เป็นศัตรูทางความมั่นคงหรือว่าศัตรูทางทหาร
อืม
ของรัสเซีย ซึ่งยี่สิบแปดประเทศนี้เราก็ทราบกันดีนะครับ
ค่ะ
ก็ประกอบด้วยสหรัฐอเมริกาเป็นพี่เบิ้มนะรวมทั้งอังกฤษแล้วก็รวมทั้งกลุ่มประเทศ จี เจ็ด และประเทศส่วนใหญ่
อืม
ที่อยู่ใน สหภาพยุโรป
ค่ะ
นั่นแหละครับนี่คือ ศัตรูของรัสเซียที่รัสเซียกำลังนะครับพยายาม
ค่ะ
หาทางนะครับที่จะ ตอบโต้อยู่
อืม
ทาง ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับ ทางรัสเซียเนี่ยตกต่ำลงอย่างมากหลังจากที่เขาบอกว่านี่หมายหมายถึงในสายตาของรัสเซียนะประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยทำการรัฐประหารในยูเครน
ค่ะ อืม
โดยการล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
และตั้งรัฐบาล ใหม่ขึ้นมา และก็ทำให้อะไรทำให้ ยูเครนเนี่ยต้องสูญเสียไครเมียให้กับรัสเซีย
อืม
และขณะนี้เนี่ย ทางรองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียนะครับดิมิทรีโรโกซินบอกว่า
ค่ะ
จบละสำหรับประเทศยูเครนไม่มีอนาคตแล้ว
อืม ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าระบบการผลิต
ค่ะ
ถูกทำให้พังทลายหมด ประเทศอะไรก็ตามนะครับที่ manufacturing หรือว่าระบบการผลิตถูกพังเนี่ยก็คือจะทำให้ระบบเศรษฐกิจพังเพราะระบบการผลิตพัง
ค่ะ อืม
มันก็จะลามปามมาสู่ระบบการเงิน
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยในยูเครนเหมือนกับจะเป็นมิกสัญญีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่น่าจะมีการลงทุนอะไรจากต่างประเทศไม่ว่าไม่น่าจะสามารถทำธุรกรรมอะไรกับต่างประเทศได้เนื่องจากว่า
ค่ะ
มีวิกฤต อย่างนี้เนี่ยใครบ้างจะไปกล้า
ค่ะ
วางออเดอร์สั่งออเดอร์ให้อะไรทำนะครับ
ตอนนี้คนยูเครนเนี่ยพึ่งพาได้อยู่อย่างเดียวเอง คือคือรอเงินช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ เพราะว่าตัวเองหนี้สินเนี่ย หลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจ่ายได้ เพราะทุนสำรองมันหมดละ
อืม ครับ ก็เพราะ ไอ้วิกฤตการเมืองนี่เองนะครับแส่เองนะครับ
ค่ะ
ทางรัสเซีย ก็ต้อง หันมานะครับที่เคยให้ ยูเครนผลิตอะไรให้ตอนนี้ก็ผลิตเองหมด
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ของยูเครนเก่งนะพวกดีไซเนอร์ทางด้านอาวุธอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยอย่าลืมนะ
อืม ค่ะ
นะเราเคยได้ยินไหมรถถังยูเครน
อืม ค่ะ
ยูเครนเนี่ยทำนิวเคลียร์เป็นนะ
ค่ะ
เขามีนักวิทยาศาสตร์เก่งๆพวกนี้เนี่ยขออพยพเนี่ยไปอยู่รัสเซียหมดเลย จะได้ยูเครนจะเหลืออะไรก็แห้งนะครับ
อืม
ทำให้เนี่ยรองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียคนนี้พูดนะครับเขาให้สัมภาษณ์ชัดเจนเขาบอกว่ายูเครนเนี่ยพูดง่ายว่าจบแล้วสำหรับเรา
ค่ะ
เป็นการสิ้นสุดของรัฐยูเครน
อืม
ในฐานะที่เป็นประเทศที่มี ภาคการผลิตอยู่ ไม่มีใคร นะ ต้องการที่จะ ซื้อ
ค่ะ
สินค้าอะไรจากที่นี่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะทำการผลิตอะไรให้ทันสมัยได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเองการที่ยูเครนทำทุกวันนี้ก็คือการฆ่าตัวตายนั่นเอง
ค่ะ อืม
โอ้โหฆ่าตัวตาย
โอ้โฮ อีกหน่อยนี่ยูเครนนี่จะกลายเป็นว่าเป็นประเทศที่ถูกปิดเลยหรือเปล่า
อืม ก็ คล้ายๆกับอิรักหรือเปล่านะแต่ว่าไม่ถึงกับอิรักนะที่มีการฆ่ากันแต่หมายถึงว่าระบบเศรษฐกิจเนี่ยถูกทำลายแบบนั้นเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
buffer
อืม
หรือว่ากันชนรัฐกันชนระหว่างมหาอำนาจตะวันตกกับรัสเซีย
ค่ะ
เนี่ยเมื่อเป็นรัฐกันชนแล้วก็วางตัวไม่ถูกต้องเนี่ย โอ้โหถูกปูยี่ปูยำจนไม่เหลืออะไรเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยเนื่องจากว่าไม่มีการผลิตแล้ว
ของยูเครนค่ะ
นะ ของยูเครน ก็เลยต้องทำเกี่ยวกับทางด้าน retail
อืม
หรือว่าค้าปลีกไปแต่ค้าปลีกจะได้เท่าไหร่ก็ไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นเอง ชาวยูเครนที่มีความสามารถเนี่ยก็ขออพยพไปอยู่รัสเซีย
ค่ะ
นะโดยเฉพาะยิ่งพวกที่มีฝีมือนะ
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์อะไรเก่งๆทั้งหลายเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งคนที่ออกแบบอาวุธเนี่ย ตอนนี้รัสเซียนะพยายามนะครับคุณรัชดาพยายามที่จะ
ค่ะ
พัฒนาตัวเองหลังจากการ sanction เนี่ยเขารู้ว่าต่อไปจะอยู่รอดได้เนี่ยรัสเซีย
อืม
ต้องสามารถที่จะ ทำการผลิตเพื่อป้อนตลาดได้ที่ผ่านมารัสเซียไม่ค่อยสนใจระบบการตลาด
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่า ความรู้เทคโนโลยีความรู้วิทยาศาสตร์ต่างๆทั้งหลายเนี่ยมุ่งพัฒนาอาวุธทางด้านอวกาศทางด้าน
ค่ะ
สงคราม
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐ
อืม
แต่ว่าไม่ได้ผลิต สินค้าอย่างอิเล็กทรอนิกส์อย่างมือถือหรือว่า
อืม
เครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆทั้งหลายเพื่อให้ผู้บริโภค
ค่ะ
บริโภคแต่ตอนนี้รัสเซียบอกว่ามันจะเปลี่ยนแล้ว
อืม
นี่คือประเด็นที่สำคัญนะครับเหมือนกับสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาก็มี
ค่ะ
การพัฒนาใช่ไหม Research and Development ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
วิจัยแล้วก็พัฒนา ทางด้านอวกาศทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านอาวุธแต่ก็มีส่วนหนึ่งก็เอามาใช้ สำหรับโดยเฉพาะยิ่งทางด้าน ไอ ที ใช่ไหมฮะสำหรับการบริโภค
ค่ะ
สำหรับเพื่อประชาชนสามารถใช้สอย
อืม
นี่คือสิ่งที่รัสเซียกำลังพยายามทำก็คือจะดึงดูดเอา talents หรือว่าพวกที่มีความสามารถ พวกเนิร์ดต่างๆทั้งหลายพวกหัวหมอพวกเก่งๆต่างๆทั้งหลายเนี่ยให้มาชุมนุมกัน เพื่อออกแบบอาวุธ หรือว่าเพื่อช่วยคิดค้นทำด้านการผลิตแล้วก็รัสเซียก็จะมีโรงงานในการผลิต สิ่งนี้แล้วก็ป้อนตลาด
เรียกว่าดึงระดับมันสมองเข้ามาสู่ระบบตลาด
ครับ
ค่ะ
นี่แหละคือก้าวที่สำคัญของรัสเซียที่กำลังจะทำเพื่อจะตอบโต้กับการที่ตัวเองถูก sanction จากทางด้านโลกตะวันตกแล้วทำให้รัสเซียต้องมีการปรับ
ค่ะ ค่ะ
ระบบเศรษฐกิจขนาดใหญ่เลยนะครับ
อืม
สำหรับวันนี้รายการ New World โลกใหม่ กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลเวลาหมดลงพอดี พบกับเราได้ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย